เอิร์ธไหนเร็ว
ตรงไหน บิงไม่เจอมาตรงไหน บอกกับเอิร์ธดิ
กิ้งกือลูก
พาเอิร์ธไปได้ไหม
กิ้งกือ
สุดท้ายที่คือหัวเราะ
อืม
ต้องคอยลงนะลื่นหรือเปล่าลื่นหรือเปล่า
เต้นตาย
ลื่นนะพี่สาวใส่เกียร์เร็วแบบไม่ถอยเลย
ไปกันไปกันกันนั่นเอง
ตรงไหนน้องบิงไปดู
ตรงไหนอะ
บิงนำไปหน่อย บิงตรงไหนที่บิงเจอสามตัวตรงไหนเอิร์ธเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำตามให้ น้องบิงให้แม่ถือให้ไหมน้ำมาให้ไหมเอาไหม
ได้
ตรงไหนอะบิงสามตัวไหนไปดูซิ
คือกลับบ้านแล้วลูก นู่น ไปหาเพื่อน
นี่ตัวนึงแล้วเนี่ย
ไม่ต้องช่วยนะมันแอบแล้วลูก
ไปดูอีกปะ
มีเยอะมีเยอะ
<laughs>
มันตกใจ
โอ้เขาตกใจอ่ะตกใจ
หอย
ไม่เสียงดังใส่มัน
ไปจัดหอย
มันตกใจแล้วสิ
อืม
ไม่เจอหอยย้อยอ่ะ
เขากลัวเอิร์ธ
โอ้ยมันตกใจเสียงเอิร์ธเฮ้ยเอิร์ธพี่สา
เจอหอย
ลิสาลิสาลูก
เอิร์ธไม่ได้นะมันตกใจเห็นไหมน่ะ
เขา
ขนาดไม่เอาไม้เขี่ยมันยังเป็นอะไรมันตกใจ
อืมตกใจ
ไม่รู้มันเป็นหอยหรือเป็นกิ้งกือลูก
เออ
ฮะ
โอ้ยมันตกใจไง
เจอหอยอ่ะ
หอยหรือกิ้งกือ
หอย หอย
ไปดูตัวใหม่ดีกว่า
หวย
ไม่ได้ไม่เสียงดังใส่มันนะทีหลังนะ
เอิร์ธทำเสียงดังมันช็อกเลยอ่ะ
ไม่มีหอยเลย
หอย
แต่
ใช่ไหมไหนที่สามตัวลูก เจอกี่ตัวแล้วนับด้วยนะ
อืมกิ้งกือลูก อืม หาเพื่อนไหม อืม
เจอกี่ตัวแล้วนะ
นิสามองแต่มองไม่เห็นนิสามองอยู่ตรง
ลูก
อุ้ย
แมว
เข้าบ้านลูก
เขาบ้านรู้
ทำไมเข้าบ้านลูก
เฮ้ย เออเข้าบ้านลูก
โอ้ยเห็ด
ไหนครับ
แล้วว่ะ
ใช่ครับ ไหนลูก
อะไรกันลูก
ไหน
เอาออกมาห่างๆลูก ไปดูตัวอื่นดีกว่าตัวที่สามแล้วใช่ไหม
เห็ดหรือเปล่าอ่ะ
ไปดูตัวที่สี่กันเร็ว
ใช่เห็ดครับ ปะ
เดินไปดูตัวที่สี่กัน
ปะปือ
เห็ด
กิ้งกือลูก
เดี๋ยวไปหาตัวที่สี่ก่อนนะ
กิ้งกือ
ไม่เจ็บแมว
แล้วเอิร์ธเมื่อกี้เอิร์ธ
กิ้งกือ
ตัวที่เท่าไหร่ละตัวที่เท่าไหร่แล้วคะ
กิ้งกือ
ทำไมไกลขนาดนั้น
อืม จะเอ๋
นี่ไอ้นี่โอ้โห
อุ้ยตัวที่หกตัวที่เจ็ดมาแล้วมา
นี่ไง ค่ะ
โห
แล้วเหรอ
มาเดินมาดูนี่เห็นไหมมันกำลังไต่มาหนุ่มหนุ่ม
มันมาจากตรงนู้นเหรอวะ โอ้ยเสียงว่ะ
เต็มเลย ไม่รู้ไงนะไปก่อนเลย
บ๊ายบาย
บ๊าย
บายบายเดี๋ยว
ดู
บาย
ดูตัวนู้น
ตรงนู้นก็เยอะเหมือนกัน
ตัวที่เท่าไหร่แล้วคะ
บ๊ายบายก่อนหนึ่งสอง
บายบาย น่ากลัว
อยากไปร้านค้าจัง
อืม
เดี๋ยวดูก่อน
อุ้ย